โอเคก็สำหรับวันนี้เราก็จะมาถาม ChatGPT ว่าเราจะกินอะไรบ้างสำหรับหนึ่งวันหนึ่งวัน กินอะไรดี โอเคก็เราก็ได้แล้วว่าเราจะกินอะไรหนึ่งวันก็เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซเว่นกันแล้ว เราก็ได้หยิบตะกร้าเพื่อที่เราจะได้ซื้อของสำหรับเช้าในวันนี้ ที่เราจะมากินของตอนเช้าก็จะเป็นโจ๊กข้าวโอ๊ต ซึ่งเราก็หาร้านไม่เจอเว้ยที่เป็นร้านโจ๊กข้าวโอ๊ตเราก็เลยมาเซเว่นแล้วก็ เอาซื้อโจ๊กมาแล้วก็ Diamond Grains นมแอลมอนด์ไม่รู้จะเข้ากันเปล่า แต่ก็เดี๋ยวจะลองดู แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป กับฟัง เล่นอะไรเนี่ย อืมอร่อย อร่อยอยู่นะ มีนมอัลมอนด์นิดนึงแล้วก็เหมือนแบบ กินซีเรียลกับโจ๊กอะมันก็ซีเรียลกับโจ๊กอยู่แล้วแหละ โอเคก็ต่อไปก็หลังจากที่เรากินโจ๊กข้าวโอ๊ตไปอะนะก็มาที่ Starbucks ซึ่ง ChatGPT ก็บอกว่าให้มากินกาแฟไม่งั้นก็ชาเขียวสำหรับตอนเช้านะ เราก็เลยสั่งเป็นกาแฟอเมริกาโน่สำหรับตอนเช้านี้นะ อืมโคตรอร่อยอะ โอเคก็ต่อไปก็เป็นข้าวกลางวันที่นาย ChatGPT บอกว่าให้กินอกไก่กับสลัด อืม อร่อย ที่สั่งไปเป็น wrap สลัด ซอสทรัฟเฟิลอะไรสักอย่างอร่อยเลย มีส้มแล้วก็มีอกไก่แล้วก็ผักผักเขียวเต็มไปหมดเลย อ่า ChatGPT บอกว่าให้เลือกโยเกิร์ตรสธรรมชาติและเพิ่มผลไม้เช่นบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ อันนี้มันคือโยเกิร์ตเปล่าวะหวังว่าจะเป็นโยเกิร์ตนะ โอเคก็อันต่อไปก็จะเป็นข้าวเย็นก็ ChatGPT บอกว่าให้กินเป็นสปาเกตตี้ผัดรวม หรือเป็นแซลมอนย่าง เราก็เลยตัดสินใจว่าแบบโอเคงั้นกินเป็นปลาแซลมอนแล้วกัน สิ่งที่ได้มาก็คือ เป็นข้าวหน้าปลาแซลมอน แต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาแซลมอนย่างหรือเปล่านะ <laughs> อืมอร่อยมาก โอเคเราก็ได้สั่งไอติมลอดช่องมา ซึ่งเราเห็นในเมนูของโอเวจุ๋มดูน่ากินก็เลยสั่งมาลองกินดู
อืม
ก็เราก็จะบอกว่ามันอร่อยมาก ก็เดี๋ยวเราเจอกันอันต่อไป โอเคก็อันสุดท้าย ChatGPT บอกว่าดื่มน้ำอุ่นกับมะนาวฟาน ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าน้ำอุ่นกับมะนาวฟานคืออะไร ก็เลยซื้อเป็น Honey Lemon ชาอูหลง ซื้อเฉาก๊วยมากินก่อนนอน โอเคก็แค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวจะไปนอนแล้ว แล้วก็ <laughs> บายบาย <laughs>